สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูในสูตรหลักสิบล่าง แล้วก็ในสูตรนี้น่าจะเป็นสูตรใหม่ที่จะมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นงวดแรกเนาะ หลักสิบล่างในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็จะใช้ทั้งหมดสี่ตัวเนาะก็มีสถิติการเข้ามาทั้งหมดห้างวดเนาะ ในงวดล่าสุดก็เข้าที่เลขห้าหลักสิบล่าง อ่ะ ท่านผู้ชมก่อนที่จะไปในสูตร ไปดูในสูตรคิดคำนวณเนาะ มาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะ ก็มาดูในสูตรคิดคำนวณกันเลยท่านผู้ชม ทั้งหมดห้างวดเนาะ จะทำย้อนหลังให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในคลิปนี้ พร้อมๆกัน ก็จะเป็นงวดที่เริ่มเข้าในงวดที่ออกสองหนึ่งเนาะ แล้วก็เลขสองเข้าที่หลักสิบล่างนะ ตำแหน่งที่จะนำมาคิดคำนวณท่านผู้ชมจะเป็นตำแหน่งหลักแสนหนึ่งครั้ง หลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง แล้วก็หลักร้อยหนึ่งครั้ง จะเป็นสี่ตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็ใช้ตำแหน่งอย่างละหนึ่งครั้งเนาะ ก็จะเป็นหกบวกหกได้สิบสองก็เป็นสอง สองบวกเก้าได้สิบเอ็ดก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้า ก็จะเป็นเก้า แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ไปอีกสามครั้ง ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง นะ ในงวดแรกออกที่สองหนึ่ง ก็เข้าที่เลขสองต่อมาในงวดนี้ ศูนย์ บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกก็เป็นหก หกบวกแปดได้สิบสี่ เป็นสี่ ห้า หก เจ็ด ผลรางวัลออกที่ห้าหนึ่งล่าง เข้าที่เลขห้า ต่อมางวดที่สาม เจ็ดบวกสามได้สิบ ก็เป็นศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง เป็นสอง สาม สี่ ห้า ผลรางวัลออกที่สองสาม ก็เข้าที่เลขสองตรงนี้ ต่อมาในงวดที่สี่ แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า เป็นห้า ห้าบวกเจ็ด ได้สิบสอง เป็นสอง สาม สี่ ห้า ผลรางวัลในชุดสองตัวล่างออกที่ ห้าหนึ่ง เข้าตรงนี้ ที่เลขห้าหลักสิบล่าง ต่อมาในงวดที่ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าก็เป็นห้า หก เจ็ด แปด ผลรางวัลในชุดสองตัวล่างออกที่ห้าศูนย์ เข้าที่เลขห้าตรงนี้ เป็นห้าศูนย์ อ่ะท่านผู้ชมก็มาดูในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ ในชุดหลักสิบล่างสี่ตัว ก็จะเป็น แปดบวกสี่ได้สิบสองก็เป็นสอง สองบวกเจ็ด ได้เก้า เก้าบวกสาม เป็น สิบสอง ก็จะเป็น สอง สาม สี่ ห้าอ่าท่านผู้ชมหลักสิบล่างในงวดนี้สูตรใหม่เนาะทำได้ สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเข้าในงวดนี้เนาะก็จะเป็นงวดที่หก ให้งวดแรกงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็เป็น สูตรใหม่ที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเพื่อเป็นแนวทางในงวดนี้ ในสูตรหลักสิบล่างเนาะ ก็จะ ดูจากสังเกตตำแหน่งที่เข้าเนาะในสี่ตัวนี้ หลักที่สาม ยังไม่ออกเลย มีหลักที่หนึ่งออกอยู่สองครั้งคืองวดนี้กับงวดนี้ หลักที่สองออกอยู่งวดเดียวคืองวด แล้วก็ หลักที่สี่ออกสองงวดเป็นงวดนี้กับงวดนี้ ดังนั้น ถ้า จะให้ เน้นในหลักสิบงวดนี้ท่านผู้ชม เน้นไปที่ เลข สองกับเลขห้า ถ้าสองกับห้าไม่มาน่าจะเป็นเลขสามนะ อันนี้ให้เป็น อ่า อันนี้ให้เป็นหนึ่ง หนึ่ง เน้นไปหนึ่งครั้ง สองเน้นไปสองครั้ง ห้าเน้นไปสองครั้ง ส่วนสามเน้นไปหนึ่งครั้ง ให้เป็นตัวรองเนาะ สี่ก็มีโอกาสมาได้เนาะ แต่ว่าในตำแหน่งนี้ก็ยังไม่เคยออกในหลักสิบล่างเลย อันนี้ก็จะ เป็นการวิเคราะห์สำหรับในสูตรหรือว่าสถิติที่เข้าในสูตรนี้เนาะ ก็จะเป็น หลักสิบล่าง ทั้งหมดสี่ตัว อ่า ก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปท่านผู้ชมก็น่าจะเป็นในชุดหลักหน่วยล่างเนาะที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีก ก็จะเป็นสูตรใหม่เหมือนกัน จะเป็นหลักสิบล่างสี่ตัว เอ่อ แล้วก็น่าจะสรุปในชุดสองตัวล่างให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเร็วๆนี้เนาะ เพื่อ จะได้นำไปเป็นแนวทางจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ อ่ะ ก็สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมได้ทำให้ท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายนี้ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ